อันนี้ก็จะเป็น พระสมเด็จเป็นพระพุทธรูปนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองเหมือนกัน <coughs> ด้านหลังก็จะมี ตา น่าจะเป็นตาวัดนะครับ ด้านหลังน่าจะเป็นตาวัด ไม่โทรศัพท์แก้วฟ้าไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยชัดเลย <coughs> ดูเรามาดูเราจะส่องกล้องดูได้ เรากล้องมาส่องดู ด้านหลังด้านหลัง นี่เขียนว่าตัวหนังสือว่า รุ่นรับเสด็จนะครับด้านบน อันนี้ก็จะเป็น ตาวัด ด้านล่างก็จะเขียนด้านหลังก็จะมีตัวหนังสือว่า วัดพระวร ราชาธินัดดามาสแล้วก็ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านล่างสุดก็จะเป็น พระภาวนา มังคลาจารย์นะครับ คือว่าสวยมากนะครับ ของที่ระลึก มีคุณค่าทางด้านจิตใจนะครับได้มาเราก็เก็บไว้นะครับ <coughs> สวยมากนะครับ พระชุดนี้นะครับสวยมากเลยพิธีใหญ่นะครับ พิธีใหญ่นะครับ อันนี้ไปรับมาจากวัดเลยนะครับจากวัด ไปรับกับ หม่อมหลวงนี่ไปรับกับหม่อมหลวงสารลีกิติยากรนะครับ ไปรับที่วัดพระวร ราชาธินัดดามาสนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รับมา <coughs> แต่ว่าพระแก้วฟ้าชอบองค์นี้ ชอบพระกิ่งนี่ครับสวยมากเลยนะครับ บอกเลยว่าสวย สวยมาก เดี๋ยวจะส่องเอากล้องส่องให้ จะเอากล้องส่องดู สวยมากนะครับไม่ใช่ สวยมากเลยนะครับ ดังนี้คม เลยนะครับ สวยมาก ที่เห็นเป็นเหลืองๆนี่คือน้ำทองนะครับนี่อยู่ตามซอกตามคอตามอะไร เขาเรียกว่าน้ำเลี้ยงเนี่ยเห็นไหมเป็นเหลืองๆนี่ <coughs> นี่พระกิ่งนะครับพระกิ่งสมเด็จพุทธจารย์นะครับ ด้านหลังดูด้านหลัง มีโค้ดด้วย เห็นไหม สมเด็จ พระพุทธจารย์ สวยมากนะครับพระกิ่งนี่ครับกิ่ง กล้องพระแก้วฟ้าไม่ชัดเฉยๆนะครับ สวยมาก <coughs> พระกริ่ง มีโค้ดต่อโค้ดด้วยนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดแต่ว่าเห็นของแท้นี่สวยมากเลยนะครับ <coughs> ใหม่ๆสดๆร้อนๆ สวยมาก ด้านหลังก็จะเป็นทองเหลือง มันจะเป็นทองเหลืองนะครับ มันไม่ชัดเดี๋ยวแก้วฟ้าส่องให้ดู <laughs> นะ สมเด็จ พระพุทธ <laughs> อยากให้ดูอยากให้ดู สมเด็จพระพุทธจารย์ น่าจะเป็นหลวงพ่อสมเด็จ พระพุทธจารย์วัดไตรมิตรกรุงเทพนะครับ <coughs> พระกิ่งท่านนะครับ <coughs> นะครับใครที่ได้มานะครับใครที่ได้ แล้วก็ อยากมีเงิน <laughs> ใครที่ได้แล้วก็อยาก ต้องการใช้เงินนะครับเอาพระชุดนี้มาให้พระแก้วฟ้าได้นะครับพระแก้วฟ้าให้ ชุดละ 50,000 บาทนะครับ พระชุดนี้นะครับที่ออกจากวัดในปีนี้นะครับ ที่ได้รับมานะครับใครอยากได้ก็อยากได้เงินใช้ก็มาเอากับพระแก้วฟ้านะแก้วฟ้าให้ชุดละ 50,000 นะครับ ถ้าใครอยากใช้เงินนะครับ สวยมากเลยนะครับ พระ นี่ อันนี้พระนาคปกเท่ากับใบมะขามนี้ก็สวยนะครับเนี่ยเนื้อนี่สวยมาก สวยเหมือนกัน ที่ชอบก็คือนี่ครับพระกิ่งสมเด็จพระพุทธจารย์นะครับ มีเงินนั่นแหละถึงจะไปเลี่ยมกรอบเก็บไว้ ใส่ นะครับ <coughs> พระนี้ก็เป็นพระที่ระลึกพระของที่ระลึกส่งคุณค่านะครับ ใครที่ได้ถ้าอยากใช้เงินนะเอาพระมาให้พระแก้วฟ้าเดี๋ยวพระแก้วฟ้าให้ชุดละ 50,000 วันนี้ก็แค่นี้นะครับผม วันนี้ก็แค่นี้นะครับช่วงนี้ก็ ลมหนาวมาแล้วนะครับอากาศเริ่มเย็นแล้ว ขอให้ ทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับ ลมมาครับ ปลายฝนลมหนาวปลายฝนต้นหนาว ปลายฝนลมหนาว <coughs> ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับผม สุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ